เอาล่ะทุกคนก็บอกแล้วว่าถ้าไลฟ์เมื่อไหร่แล้วก็เจอกันแต่ดักมันเนี่ยยากมากๆเลยนะเพราะว่านานๆทีเนี่ยมันจะเล่นกับเพื่อนมันที่เล่นในคอมอีกทีนึงอะนะแถมในเกมนี้เนี่ยมันตายปุ๊บมันก็กดออกเกมเลยเว้ยแบบออกเกมไปเล่นเกมอื่นเลยอะแม่งโคตรอย่างฮานะแล้วก็มีน้องๆเนี่ยมาคอมเมนต์แบบรัวๆเลยนะว่าแบบพี่อินเดียมันไลฟ์แล้วพี่อินเดียมันไลฟ์แล้วอะไรแบบนี้นะก็จะบอกทุกคนนะว่าไม่ต้องห่วงนะผมเห็นอยู่แล้วถ้ามันไลฟ์เนี่ยแล้วถ้ามันเล่นกับเพื่อนมันเนี่ยก็เจอกันนะแต่ว่ามันเนี่ยชอบไปแบบไปเล่นคนเดียวนะนานๆทีนะอย่างที่บอกมันจะเล่นกับเพื่อนมันเนาะส่วนใครที่เล่นในมือถือเนี่ยก็ไปดักมันได้ตามสบายเลยนะครับไปดักยิงมันได้ตามสบายเลยนะส่วนคลิปนี้เนี่ยก็อย่ามาม่าแฮ่อย่าดราม่า โอ้มุกอะไรวะเนี่ย ก็ดูคลิปให้มีความสุขกันนะครับไปไปฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมดีกว่า
ได้เวลาซัดมันแล้ว
ได้เวลาซัดแล้วทุกคนในที่สุดวันที่
stream snipe ด้วย
พี่พีไปดู
เรารอคอยก็มาถึง part ที่3
ลงไหนลงไหนลงกลางใช่ไหม
ไหนกลาง
ซัดมันเลย
ลงไปเลย
เจอมันก็ซัด
เหี้ย
เออ
หน้ามันเลย
ยิงปุ๊บกดออกแม่งเลยอะไรอย่างงี้ปะ
เออ
ลบแล้วมันจบๆไป
จบ
เออ อันนี้ไม่แค้นใช่ไหม
เออ ดีว่ะดีว่ะดีว่ะ
ไม่แค้นอะไรไม่มี
ไปดีกว่า
เฮ้ยมันจะตายมันจะตาย
อยู่ไหนอะ
โอ้ยกูจะตาย
จะตายแล้วพี่
พี่จะตายแล้วครับ
ตายแล้วตายแล้ว
แล้วก็มีตัวหนึ่ง
จะตายแล้วพี่
กระสุน
เออนั่นแหละผมมีชุบผมมีชุบ
โอ้ยโดนใครวะ
โอ้ย
ไม่ได้ทำอะไรตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยเรา
เลเซอร์บีมเหรอ
เนี่ยโยน
แม่ง
เนี่ยโยนนะครับเนี่ย
ไม่ได้ยิงเลเซอร์บีมเหรอ
เออ เออมัวแต่คิดเลขไม่ได้เลือกตัวดีว่ะ
สำคัญบ้านนะเรื่องนี้
ไม่บอก
เนี่ย
เฮ้ย
นี่ Professor อยู่นี่
เราไปฉีดลีนใส่หน้ามันเออเลย
โอ้ยโอ้ย สามมันน้องก๊อฟ
อยู่แล้วพี่
แล้วตามแล้ว
โดนทีเดียวไปไม่ถูกเลย
น้องก๊อฟมันขึ้นมาหาพี่แล้วน้องก๊อฟ
จะตายแล้วจะตายแล้วสองตัวสองตัว โอ้ยไม่โดนเลย มีตัวมาอีกตัวมาสองตัวมาสองตัว
โอ้ย
โอ้ยกระสุนไม่มีเฮีย
เออ มีอีกมีอีก
อยู่ข้างในอยู่ข้างในแมวมันฮิวอยู่ในวง
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ใน
ตอนนี้เจ็บแล้ว
ล้ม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 
โอ้ย
เฮ้ยโดนโดน
มีเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่ม
เจอ Professor เลย
มันลงมาแล้วมันลง มาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วครึ่งหลอดครึ่งหลอด
เจอแต่ใครก็ไม่รู้ไม่เจอ Professor เลยเศร้า
เอี้ย ปืนไม่มี
เออใจเย็นเคลียร์พวกนี้ก่อน เดี๋ยวได้เจอ
แรก นิ่งไว้นิ่งไว้
ตังมาตังมาซื้อน้องเนียซื้อ airdrop หน่อย เดี๋ยวพี่ซื้อกระสุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนมันสะกิดโดนมันสะกิด ไม่มีฮิวนะไม่มีฮิว ไปฟังเนี่ย
ข้างล่างยังมีอยู่อ่ะ
เอาวะ
เป็นไรดีวะ
เฮ้ยทนโดนไหม
ไหน
อยู่ข้างล่าง
ไม่เห็นเอาอยู่ข้างล่าง
Spotted.
จะตายจะตาย
ไหนวะ
ไหนวุฒถั่ว
ยิงตูนแม่งเฮ้ยมีตัวโดดข้างบน
ยิงยิงด้านบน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 
ดาวเท้ามี
เฮ้ยไม่โดน
เอาตัวข้างบนก่อนไปไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้ว อยู่แล้ว
จะตายแล้ว
ไปไหนละเอ้าโดดสวนไปอ่ะ
มันมีสไนตรง
ยิงไม่โดนเลย
ใช่เกือบตายกู
โอ๊ยโดนใครยิงข้างหลัง
ด้านบนมีอีกนะ ด้านบนก่อนนะพี่
โอ้ มันรู้ดียังวะ
ด้านบนมีนะบนยอดอะ
โอ้ ยิงไม่โดนช่วยด้วย น้องก๊อฟฝั่งนี้น้องก๊อฟ mark เหลือง mark เหลือง น้องเนียน้องเนีย
ตอนนึงผมจะตาย
mark เหลือง mark เหลือง
นักเรือเอาเรือ
mark เหลือง ตาย
มันต้องโดนยิงก่อนถึงจะออก
อ๋อเหรอ
ดีวะ
เฮ้ยตรงนี้
ใช่มันคือสัจจะ
อะไรวะน่ะ
ซ้าย25ลบ50ยิงเพื่อหวังผล
อะไรข้างล่าง
ฝั่งตรงข้าม น่ามันอยู่ฝั่งตรงข้าม ผมว่าใช่
ตรงนี้
ปลายิง
โอ้ย โอ้ยฝั่งหนู อะทุย ไอ้เหี้ยสะอึกเฉย ฝั่งนู้น
เจไหนเจ
เสร็จแล้ว เฮ้ยน้องเมีย
เจพี่เจไปได้
ข้างล่าง
บินผ่านไป
คนเดียว
ฮิวได้ป่ะ
น้องเมียอยู่ไหน
น้องฝั่งนู้นน้องก็น้องเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไร
มันเนี่ยน้องก๊อฟน้องก๊อฟมานี่น้องก๊อฟมานี่ ดินออนแล้ว
เว้ยสไน
โอ้โหไม่โดนว่ะ
มันมาชาร์จแล้วมันมาชาร์จแล้ว
ข้างบนยังมีตัวหนึ่งอ่ะ
พี่เจชุบได้
ชุบแล้วชุบแล้ว
ที่ผมสองตัวนะ
นี่แน่
เว้ยลวก ยิงหายแล้ว
ข้างล่างอ่ะ อ๋อ ข้างล่างสามชั้นนี้ชั้นสอง
โดนโวอะ
เออ
เราใคร
โดนข้างบนยิงข้างบนข้างบน
มาอีกตัวหนึ่ง
ไอ้ชุบอยู่
ตาย แป๊บนึง
ข้างบน ข้างบนลงมาอีกแล้ว
ขอความยาวแป๊บนึง
อุ้ย
เจ็บเจ็บ เอ็มมาเจ็บ
โดนใครยิงไม่รู้อะ
นักเรียนจะตายแล้ว
เออสามมัน
เอ้า
เอ้า
เหี้ยอะไรเยอะแยะตรงนี้วะเนี่ย
โอ้โห หลังยิง
เออ
ดีว่ะ
มีนักเดียวแต่แพ้เมื่อกี้
เละ เละอะ
หลับมาแหงวะนั่น
บอกเลยเละ
โอ้ย
โดนยิงเละตาเนี้ย
รอยังไหว
กี่ตี้วะเนี่ยยิงไปคือแบบไม่ลดเลย วิ่งด้านบนก่อน
เออ
อุ้ย โดนตาใน
อะไร อะไรมันขึ้นมา
เอกชุบหน่อย เฮ้ยกระดอกไปหน่อยได้ไหมลูกหนึ่ง
ได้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 ข้างบนนะ ลงไหนไม่รู้อะ ไม่ถึง
เออ
ปืนใครไม่รู้ว่ากูเก็บมาเล่นหมดอะตอนนี้
หนุ่มตี้
เออดีว่ะ
ทำไมไม่ขึ้นชื่อเขาไม่ขึ้นชื่อเขาเลยอะ
ลงมาเฝ้าไว้ดรอปเลย ยังอยู่ยังอยู่
เออ เฮ้ย
เอาระเบิดได้ไหม
โดดไปแล้วโดดไปแล้วไอ้ดอก
นี่แล้วพี่เจ
ชุบหน่อยนะ
โอ้ยไม่ตาย โอ้โหเยอะจังอะ
ไหนพี่
ข้างล่างสองตัว
โหโดนหวย
ไม่มีตังค์ชุบละ
เหี้ยเอกเก็บคนเดียวเลยวะ
จริงพี่เอกเอาอย่างเรื่อง
5ตัวแล้วอะเออเป็นไงล่ะ
อยู่ด้านบน
ขึ้น
ขึ้นไปตายแน่
เอา หมดปลา
นี่
แต่นายยิงไม่ค่อยโดน
ไปละข้างบนเพียบเลย
โดนไปนัดหนึ่ง
เฮ้ยใครยิงมาวะ เดี๋ยวละ
เอ้บิลลี่
การก่อนโอเค
เออยำยำมัน
โปรเฟสเซอร์
ลุมยำลุมยำกูลุมยำเอ้ยเอ้ยเอ้ยปืนค้างปืนค้างปืนค้าง
อืม
เฮ้ยปืน
เดี๋ยว
หมดตี้เลยอะ
ค้างว่ะ
หมดตีแล้วมันหมดตีแล้ว
<laughs> อะไรวะ
มีข้างล่างมีข้างล่างมี
เจอแป๊บเดียวเองอ่ะ
ไปยิงมันตัวเดียวเอง
มีคนลงข้างบน
ไม่มีกระสุนแล้ว
อ๋อสัตว์ไหนเออมันตัวหัวอีก
อ้าว
ตัวเดิมเลย
โอ้โห ลงมาแล้ว
ไม่มีกระสุน
ติด airdrop
A few moments later.
มันลงไปเอา airdrop เฮ้ยมันออกแล้วนี่ไง
ตายแล้ว
มันหมดตี
หมดตี้เลย ผมยิงในตัวเดียวตายเลยหมดตี้เลย
อ๋อแล้วใครออกวะน่ะ
เออ
ตายอีกแล้วอ่ะ ออกวะน่ะ
เออ
ตายอีกแล้วอ่ะ
ลุกไม่ได้อะติดกูดาว
เออ
เร็วชุบหน่อยชุบหน่อยชุบได้นะ
พี่ มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหกี่ตัววะเนี่ยพี่
โอ้โหกระสุนดีไม่ทันนะ
เหี้ยทำไงวะเนี่ย
อ่าได้ยิงละ ไม่ดีกว่า
เน็ตร่วง
ตั้งติมได้ปะ
ทุบใครก็ได้เลยอะเนี่ย
เฮ้ยชุบ
แล้วแต่พี่เลยจะได้ใครน้องก๊อฟก็ได้
เอ้ยชุบไม่ได้ เอ้า
ทุบใครก็ฆ่าเหมือนกันหมดอะพี่
เออมาแล้วมาแล้ว เอาเองมาเป็นโล่เกาะกำบังหน่อย
อ่า
<laughs> อ่าเกาะทอง
ไม่มีปืนวะ
กอทองไงเอาเป็นโล่ ข้างในอะปืนเต็มเลยพี่เจ
เฮ้ย
แน่
เดี๋ยวเก็บตังค์มาไม่มี
เดี๋ยวพี่เข้าไปปุ๊บพี่เข้าไปปุ๊บโบ
มีระเบิดไว้ยัดมาเลย
โบ
วิ่งหนีพี่เจอย่าเข้าไป
เออเกือบ
ผมโดนระเบิดตัวเองตาย เออ
ไปกระตั้ง
เออมีลงเพิ่มอีก
โอ้ เอกข้างหลังเอก โนว่า
เอก
เอกยิงมัน เอกข้างบนเอกข้างบนเอกข้างบน
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เกิด
เออ
เจชุบได้พี่เจ
มาแล้ว
สกินหน่อยสกินหน่อย
เออเออ เออ เอาเดี๋ยว มันอยู่ข้างบน ฆ่ามันสะกิดหน่อยสะกิดหน่อย
เกือบตายเกือบตาย
น้องเนียล่อมันไว้น้องเนีย น้องเนียล่อมันไว้
เออรอไว้รอไว้ชุบอยู่ชุบอยู่
จะขึ้นไปยังไงวะ
น้องเนียเออเออฮิวฮิวฮิว
อะไรอะไรอะไรส่งมาส่งไปอยู่ส่งไปอยู่
ฮิวหน่อย
รอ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 มันลงมาเดี๋ยวกดโหวมันจบแล้ว
พี่เจอยู่ไหนเห็นแล้วเห็นแล้วพี่
เออ เออตายห่าตายห่าไหมน่ะ
ไว้หลำ เรามันโดดมามันแพ้ละเดี๋ยวชนะเฉย
ก็จบแล้วนะคินโดนโหวไปซะ
จบแล้ว
จบแล้ว
เหลือ
รับ
ลงมา
อีกตัวข้างบน
ยอด
ฮัลโหล
ยืนรับยอด
<laughs>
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 ไอ้
โคตรมัน
โคตรตึงตานี้โอ้โห
ตึงจริง
เลย
ซัดหมดเลยอะแมกนัมอะ
โอ้โหดูดิทุกคน21 คิว
โอ้ดู ชีวิตคิว
โคตรแบก
พอตอบ
เหี้ย